สวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของนางเอกหมอลำนะคะสำหรับยูกิเพ็ญผกา นางเอกหมอลำแห่งคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกัน ก็เป็นเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับผลงานของยูกินั่นเอง เพราะว่าปัจจุบันนะคะเราก็สามารถติดตามนะคะยูกิเนี่ยได้ในหลาย ๆ ผลงานเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของทางคณะหมอลำเสียงวิหคเองนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็เป็นไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะแล้วก็มีการออกงานบ้าง หรือว่าจะเป็นการไปรับเชิญนะคะ การไปร้องเพลงต่างๆ ซึ่งทางยูกิเพ็ญผกาแล้วก็ทางคณะหมอลำเสียงวิหคเนี่ยก็มาอัปเดตนะคะ ให้แฟนๆเนี่ยได้ทราบกันอยู่ตลอดเลย แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ อย่างที่เราทราบกันว่ายูกิเนี่ยเธอก็มีเพลงที่เป็นของตัวเองเนี่ยก็อยู่หลายเพลงเหมือนกันนะคะ เป็นเพลงที่คุณพ่อของเธอเนี่ยนะคะ แต่งให้อย่างพ่อตุ้มเนี่ยนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่มีความสามารถในเรื่องของการแต่งเพลงนะคะ แล้วก็การทำดนตรีต่างๆนะคะ ก็เลยแบบว่าเราเนี่ยมักจะได้ฟังเพลงเพราะๆนะคะ จากยูกิที่มาจากปลายปากกานะคะ ของคุณพ่อตุ้มเอง ที่ผ่านมานะคะ หลาย ๆ เพลงที่เราน่าจะได้ยินกันบ่อยๆ น่าจะเป็นเพลงนะคะ ชีวิตคลังพลอยนะคะ หรือว่าเป็นเพลงจากใจยูกิเนี่ยก็น่าจะเป็นเพลงที่หลาย ๆ คนเนี่ยก็คุ้นชินแล้วก็เคยฟังอย่างแน่นอน ซึ่งสำหรับเพลงชีวิตคลังพลอยเนี่ยนะคะ ก็เป็นเพลงที่แต่งออกมาจากชีวิตจริงของยูกิเลยนะคะ ในหลาย ๆ เรื่องราวเกี่ยวกับเธอ ส่วนเพลงจากใจยูกิเนี่ยนะคะ ก็เป็นเพลงที่ยูกิเนี่ยขอให้คุณพ่อนะคะ แต่งเพลงให้กับเธอเพื่อที่จะเอาไว้ร้องขอบคุณแฟนเพลง ที่ให้การสนับสนุนนะคะกับเธอมาตลอดนั่นเอง แล้วก็ที่ผ่านมานะคะ เราเนี่ยก็จะเห็นว่าทางคุณพ่อแล้วก็ยูกิก็ได้มีการมาอัปเดตนะคะ ว่าได้มีการไปเรียบเรียงนะคะ เพลงจากใจยูกิเนี่ยใหม่เพื่อที่จะให้มันออกมาดีกว่าเดิมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือเวอร์ชันเดิมเนี่ยก็ดีอยู่แล้ว ครั้งนี้นะคะเหมือนว่าก็จะมีการปรับให้ดีขึ้น อย่างที่เราเคยเห็นกันนะคะ เป็นบรรยากาศที่ยูกิเนี่ยเธอก็ได้มีการไปอัดเสียงเพลงนี้ใหม่นะคะ เพื่อที่จะมีการปล่อยมาให้แฟนๆเนี่ยได้รับชมกันนั่นเอง แล้วคุณพ่อนะคะก็เคยได้บอกด้วยว่าก็จะมีทำ MV ประกอบนะคะสำหรับเพลงนี้ให้แฟนๆนะคะ ได้มีการติดตาม เหมือนว่าตอนนั้นนะคะ เหมือนว่าคุณพ่อเองก็ได้บอกนะคะ ว่าถ้าใครเนี่ยอยากจะส่งรูปนะคะ เป็นรูปที่ถ่ายคู่กับน้องยูกิหรือว่ารูปอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถส่งให้กับคุณพ่อได้เพราะว่าจะเอาไปทำเป็นประกอบ MV อะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้เนี่ยคือเราเคยได้ยินมานะคะ ผ่านไลฟ์สดนั่นเองนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเพลงแล้วก็ MV เนี่ยจะออกมาประมาณไหนยังไงก็ต้องรอติดตามกันนะคะ ทาง YouTube Official ของยูกิเพ็ญผกานั่นเองนะคะ เพลงนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเพลงที่เพราะจริงๆ แล้วก็กินใจมากๆ ถ่ายทอดอารมณ์เพลงออกมาเนี่ยนะคะ ก็คือซึ้งมากๆเลย เป็นอีกหนึ่งเพลงนะคะที่ยูกิเนี่ยเธอร้องเพราะจริงๆ แล้วหลายๆคนเนี่ยนะคะก็ต่างชื่นชอบเพลงนี้มากๆ โดยพ่อตุ้มเองนะคะก็ได้มีการเปิดเผยนะคะ เหมือนว่าตอนนั้นคุณพ่อก็พูดผ่านช่อง YouTube นะคะของยูกินะคะว่าน่าจะมีการปล่อยเพลงนี้เนี่ยนะคะในช่วงของเดือนกรกฎาคมแน่นอน ยังไงนะคะแฟนๆก็สามารถรอติดตามกันได้นะคะว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยจะออกมาเป็นยังไง เหมือนว่าก็จะมีการถ่าย sync เพลงด้วยนะคะ ก็รอติดตามกันนะคะ อีกหนึ่งเพลงเพราะๆของยูกิเพ็ญผกานะคะนางเอกหมอลำแห่งคณะหมอลำเสียงวิหค แล้วก็มารอรับชม MV นะคะ ว่าจะออกมาสวยงามขนาดไหน เชื่อว่าแฟนๆเนี่ยนะคะ ก็คอยสนับสนุนอย่างแน่นอน พอเพลงออกนะคะ ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ให้กับยูกิกันด้วยนะคะและนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวนะคะ ที่เราเนี่ยได้เอามาพูดถึงกันสำหรับผลงานเพลงของเธอนะคะ ที่ทำเอาหลายๆ คนเนี่ยต่างชื่นชอบแล้วก็รอติดตามมากๆเลยสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ